เอโยสวัสดีครับ วันนี้ก็ กลับมานะครับ กลับมาจากที่ทำงานนะครับ ต้องรีบกลับมาทำคลิปนะครับ เพราะว่า มี FC ท่านหนึ่งนะครับ ขอผมไว้หลายรอบแล้วนะครับ ให้ พูดเกี่ยวกับ เรื่องของกรองอากาศนะครับ แล้วก็วิธีการดูแลรักษารวมถึงการทำความสะอาด แล้วก็ การเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนระยะที่เท่าไหร่อะไรแบบไหนยังไงนะครับ วันนี้ก็จะมาทำคลิปอธิบายนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องบอกก่อนว่า ผมเนี่ยเพิ่งเปลี่ยนกรองไปเมื่อตอน 12,000 นะครับ เปลี่ยนที่ศูนย์นะครับ ผมใช้ของศูนย์นะ ตอนนี้ก็ วิ่งมาได้ 15,000 กว่าๆนะครับ ก็เท่ากับว่า หลังจากเปลี่ยนมาใช้มา 3,000 โล 3,500 ตีซะ 3,500 โลนะครับ เดี๋ยวเรามาถอดดู ว่า สภาพกรองที่เปลี่ยนมาใหม่เนี่ยแล้วใช้ 3,000 โลเนี่ยกับสภาพถนนที่ผมใช้งานอยู่ทุกวันก็คือสภาพในเมืองนะครับ มีฝุ่นควันอะไรปกตินะครับ จะเป็นยังไงนะครับ กรองอากาศก็คือชิ้นนี้นะครับ ส่วนนี้นะครับ มันจะมีผ้ากรองอยู่ด้านในนะครับ เป็นหม้อกรองอากาศนะครับ อากาศเขาจะเข้าช่องนี้นะครับ ผ่านเข้าไปที่กรอง กรองก็จะกรองอากาศ แล้วก็ ลำเลียงไปสู่ ลิ้นตรงนู้นแล้วก็ เข้าเครื่องเพื่อจุดระเบิดนะครับ ทีนี้ กรองอากาศเนี่ยเราจะมาคุยกันว่าเราจะ ถอดมาดูยังไงนะครับ ก่อนอื่นก็ให้เพื่อนๆนะครับ ตั้งกับตั้งคู่นะครับทำได้ทุกคนนะครับ ผู้ชายผู้หญิงทำได้หมดไม่ได้ยากอะไรนะครับ แล้วก็รถเดิมๆนะเพื่อนๆเปิดเบาะเลยนะครับ ใต้เบาะของเพื่อนจะมีถุงเครื่องมืออยู่บริเวณนี้นะครับ หยิบมันออกมา หยิบไขควงมา1ตัวนะครับ มันจะมีไขควง4แฉก1ตัวนะครับ ใช้ไขควง4แฉก แต่ของผมเปลี่ยนน็อตมานะครับ มันก็จะใช้เป็นไขควงอีกแบบหนึ่งอาจจะเป็นหกเหลี่ยมหรืออะไรก็แล้วแต่ก็ว่าไปนะครับ ของผมต้องใช้เป็นตัวหกเหลี่ยมนะครับ ในการไขนะครับ ไม่ได้ใช้ ไขควงใต้เบาะนะครับ ไขควงใต้เบาะ เพื่อนๆก็ เปิดออกมาแล้วก็หยิบออกมาได้เลยนะครับ ไขควงใต้เบาะของเพื่อนมีทุกคันนะครับ สำหรับรถที่ คนที่ไม่ได้เปลี่ยนน็อตนะน็อตกรองไม่ได้ไล่น็อตไม่ได้ไล่อะไรอ่ะฮะจากนั้นมันจะมีน็อตอยู่8ตัวนะครับ เพื่อนๆก็ไขออกเลยนะครับ ไขทีละตัวนะครับ มีอยู่ทั้งหมด8ตัว ทีนี้ กรองอากาศอ่ะถ้าตามระยะจริงๆอ่ะ ช่วง 7,000 8,000 โลเนี่ยก็ควรถอดออกมาเช็ด แล้วก็ ทำความสะอาดแล้วก็ดูสภาพว่ามันดำขนาดไหนนะครับ คือ พูดง่ายๆว่า เกณฑ์ที่เขาให้มาว่าต้องเปลี่ยนต้องตรวจเช็คอะไรพวกนี้มันคือค่ากลางๆนะครับ สำหรับการใช้งานจริงอ่ะแต่ละพื้นที่แต่ละถนนน่ะ สภาพมันไม่เหมือนกันนะครับ เราจะมาอ้างอิงจากคู่มืออย่างเดียวอ่ะมันไม่ได้นะครับ คู่มือเขาจะ เขาเรียกว่าอะไรมาตรฐานของคู่มือ มันคือมาตรฐานกลางๆนะครับ กว้างๆนะครับส่วนการใช้งานจริงอ่ะมันต่างกันนะครับอย่างรถวิ่งในเมืองนะครับทางที่เป็นลาดยางทางปูนนะครับในกรุงเทพ ตามชานเมืองตามอะไรพวกเนี้ย มันก็จะเจอฝุ่นที่น้อยกว่านะครับหรือ ช่วงไหนใครอยู่แถวพระราม2แถวบางบอนแถวอะไรที่เขา ก่อสร้างทางก่อสร้างถนนนะครับถึงจะเป็นถนนปูนถนนลาดยางก็จริงแต่ฝุ่นก็จะเยอะกว่านะครับ ก็พอ ไขออกมาได้แล้วเพื่อนๆก็จะถอดน็อตออกถอดฝาครอบออกมานะครับมันจะมีน็อต8ตัวใช่ไหมนี่คือสภาพกอง 3,000 โลนะก็ถือว่าดำนะ ผมเปลี่ยนตอน 12,000 ตอนนี้ 15,500 ถือว่าดำแต่ว่า ยังไม่ฝุ่นไม่ได้เยอะอะไรมากนะครับเพราะผมใช้งานหลักๆคือในเมืองนะครับฝุ่นมันก็จะ ไม่ได้เรียกว่าไม่ได้เยอะอะไรนะครับก็ตามมาตรฐานประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามา <coughs> ถอดไอตัวแผ่นกรองนี้ออกนะครับมันจะมีน็อตอีก3ตัวนะครับหลังจากถอดฝาครอบกรองที่มีน็อต8ตัวแล้วจะมีน็อตอีก3ตัวก็คือนี่ครับ บริเวณตรงนี้นะครับ <coughs> นี่ดูนะครับ ฝุ่นเยอะอยู่เหมือนกันนะ สำหรับใครที่แบบว่า 1,000 โล 2,000 โลอ่ะ ถ้าแบบว่าถอดออกมาแล้วมันไม่ได้เยอะอะไรก็ไม่ต้องไปถอดข้างในออกก็ได้นะครับแล้วก็แค่เช็ด บริเวณข้างนอกนี้นะครับน็อต3ตัวนี้1 2นะครับ แล้วก็3นะครับนี่3ตัวนี้เดี๋ยวเรามาถอดเพื่อดูแผ่นด้านในแล้วก็ดูหม้อกรองบริเวณด้านในว่าเป็นยังไงนะครับ ทีนี้เรามาพูดถึงคนที่ ใช้ถนนลูกรังก่อน บ้านอยู่มีถนนลูกรังเป็นดินแดงเป็นอะไรพวกเนี้ย กองของคุณก็จะดำแล้วก็ ทำงานหนักมากกว่า คนที่อยู่ในเมืองนะครับเพราะฉะนั้น อย่างของผมเนี่ยสภาพเนี้ยคือ 3,000 โลนะครับนี่วิ่งในเมืองเพราะฉะนั้นใครที่เป็นถนนฝุ่นถนนทางเข้าบ้านเป็นถนนฝุ่นอะไรแบบเนี้ย เป็นลูกรังเป็นดินแดงเนี่ยเชื่อว่าต้องดำกว่าผมแน่นอนนะครับลองถอดออกมาดู สัก 2,000 โลก็ควรจะถอดออกมาดูได้แล้วนะครับขึ้นอยู่กับสภาพการใช้งานสภาพถนนนะครับ ถอดออกมาแล้วถ้ามันเป็นฝุ่นเป็นคราบๆก็เช็ดมันนะครับ แล้วก็ถ้ามันดูว่าตรงแผ่นสีเขียวๆมันเริ่มดำก็ถอดแล้วก็ ไปร้านมอไซค์อะไรก็ได้แล้วครับแล้วก็ขอลมเขาเอาปืนเสียบถังลมแล้วก็ฉีดนะครับเป่า แต่ทีนี้ ต้องระวังอย่างหนึ่งเพื่อนๆเห็นร่องตรงนี้ไหม มันจะมียางมีซีลยาง นะครับเอาไว้กันน้ำนะครับ คือแนะนำว่าถ้าใครถอดออกมาแล้วอะไอซีลตัวเนี้ยไม่ต้องใส่เข้าไปนะครับหรือบางคนที่เปลือยกรองก็คือถอดแผ่นกรองออกใส่แต่ตัวหม้ออย่างเดียวเนี่ยให้ถอดตัวนี้ออกนะครับอย่าใส่เข้าไปนะครับ เพราะว่าเวลากรองมันดูดอะ ไอตรงเนี้ยถ้าเพื่อนๆใส่ไม่ดีอะ มันจะถูกดูดเข้าไปในช่องอากาศแล้วก็ไปคาอยู่ที่ลิ้นนะครับดีไม่ดีเข้าเครื่องพังอีกนะครับ มีพังกันมาเยอะแล้วนะไหนใครเคยมีประสบการณ์ลองเม้นได้นะครับเรื่องไอ้เนี่ยไอ้ซีลยางตรงกองเนี่ยนะครับมันจะเข้ารูนี้นะครับเพราะว่าแรงดูดเวลาเราบิดในรอบสูงๆมันเยอะมันก็จะไหลเข้าไปเรื่อยๆนั่นแล้วก็ไปตรงช่วงลิ้นนะครับมันก็จะไปติดถ้าติดอยู่ก็โชคดีนะครับแต่ถ้ามันหลุดเข้าเครื่องไปได้ก็เรียบร้อยนะครับ ต้องผ่าเครื่องนะครับแล้วก็ซ่อมกันยกใหญ่นะครับวิธีการทำความสะอาดก็ มาตรฐานเดิมครับผ้าชุบน้ำบิดให้แห้งนะครับ บิดมันมาดครับไม่ต้องแห้งก็ได้เพราะมันไม่แห้งหรอกนะแล้วก็มาเช็ดนะครับทำความสะอาดทั่วไปนะครับ เช็ดให้มันไม่มีฝุ่นนะครับ ข้อระวังก็คืออย่างที่บอกครับระวังไอ้ซีลยางอันนั้นอะ แล้วก็ไอ้แผ่นกรองที่เราถอดออกมาเพื่อนๆอย่าเอาไปล้างน้ำนะครับมันเป็นกรองกระดาษนะ มันไม่ใช่กรองแต่งแบบที่เป็นกรองสแตนเลสหรืออะไรพวกนั้นอ่ะอันนั้นมันจะล้างได้นะครับแต่ว่าถ้าล้างแล้วก็ต้อง รอให้มันแห้งค่อยมาประกอบกับนะครับ ทีนี้ หลายคนสงสัยว่าเฮ้ยจะไปซื้อกรองแต่งมาใส่ดีไหม กรองแต่งกับกรองศูนย์เนี่ยอันไหนดีกว่ากันนะครับ ผมขอบอก ในฐานะของคนที่ใช้รถแล้วก็เคยใช้อะไรแต่งเคยใช้อะไรมาแล้วอยากจะบอกว่า กองของศูนย์นั้นน่ะ ดีกว่ากองแต่งทั่วไปในแง่ของการดูแลรักษาเครื่องยนต์นะครับคือมันไม่ได้แรงไง มันอั้นใช่มันอั้นเพราะอะไรมันอั้นเพราะมันกองฝุ่นกองอะไรได้ดีกว่านะครับแค่เราใช้งานแล้วก็เปลี่ยนตามอายุการใช้งานของมันตามสภาพถนนที่เราใช้นะครับมันก็จะ เขาเรียกว่าอะไร ดูแลรถของเราได้นะครับป้องกันฝุ่นป้องกันอะไรเข้าไปในรถของเราได้ดีกว่ากองแต่งทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่มันใส่แล้วมันแรงขึ้น ถูกไหมครับ มันต้องแรงขึ้นอยู่แล้วเพราะว่าถ้ามันใส่แล้วมันไม่ได้แรงขึ้น เขาจะขายใครอ่ะใครจะไปซื้อมาใส่ใช่ไหมครับเขาก็จะชูจุดเด่นของเขาว่าใส่แล้วแรงขึ้น แล้วทำไมมันถึงแรงขึ้นนะครับ ก็ต้องบอกว่าเพราะอากาศมันโฟดีกว่า เพราะช่องเก็บฝุ่นมันเก็บได้น้อยกว่าอากาศก็เลยเข้าได้ดีกว่าเพราะอากาศเข้าได้เยอะกว่า การจุดระเบิดการเผาไหม้มันก็ทำได้ดีกว่า รอบเครื่องก็เลยดีขึ้นรถก็เลยแรงขึ้นนะครับ ถามว่า มันแรงขึ้นแล้วมันมีอะไรที่แย่ลงมันก็ต้องมีนะครับได้อย่างมันก็ต้องเสียอย่างนะครับ ก็คือการกรองฝุ่นของรถคุณอ่ะมันก็จะต่ำลงนะครับ อัตราการกรองฝุ่นคุณภาพในการกรองฝุ่นที่จะเข้าไปถึง ห้องเผาไหม้อ่ะมันก็จะทำได้น้อยลงนะครับ มันก็เลยทำให้รถคุณแรงขึ้นพอฝุ่นเข้าไปเยอะหมายความว่าอะไรหมายความว่ารถคุณก็จะ สกปรกไวขึ้นพอสกปรกทีนี้ มีฝุ่นเข้าไป ใน ห้องจุดระเบิดใช่ไหมครับพอมีฝุ่นเป็นละอองเล็กๆน้อยๆก็ไม่เท่าไหร่ระยะสั้นก็ไม่เท่าไหร่แต่พอระยะยาว นานๆไปมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เครื่องยนต์หลวมนะครับเพราะมันเป็นเศษฝุ่นเล็กๆบางทีฝุ่นมันไม่ได้ถูกระเบิดจนหมดคือมันมีทั้งพวก คือฝุ่นมันมีเขาเรียกว่าอะไร มีทั้งฝุ่นที่เป็นโลหะหนักเป็นอะไรพวก หลายๆอย่างเศษหินเศษอะไรนะครับถ้ามันเข้าไปแล้วมันก็พอนานเข้าเยอะเข้าบ่อยเข้ามันก็ทำให้เครื่องหลวมเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เครื่องหลวมนะครับ ถามว่ามันแรงขึ้นไหมมันแรงขึ้นมันก็ต้องแรงครับไม่แรงเขาทำมาเขาจะขายใครล่ะเขาก็ขายไม่ได้ใช่ไหมครับเขาเอาแต่จุดเด่นตรงนั้นมาเป็นการตลาดนะครับ ใครที่อยากแรงก็ ใส่ได้ไม่ได้ว่าอะไรนะครับมันไม่มีถูกมีผิดแต่ว่าสำหรับคนที่รักรถแล้วก็ดูแลรถ ก็ผมก็แนะนำว่าให้ใส่กรองเดิมเนี่ยจะดีกว่าแล้วก็ดูแลรักษาตามอายุการใช้งานตามสภาพการใช้งานนะครับถึงเวลาเราก็เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนที่ศูนย์เนี่ยอย่างของผมเนี่ย120 บาทนะครับไปเปลี่ยนพร้อมน้ำมันเครื่องตอนนี้ก็อาจจะขึ้นมาหน่อยบางศูนย์ถ้าเกิดเขาคิดค่าแรงเพิ่มก็เอาง่ายๆไม่เกิน200หรอกนะครับกองอันเนี้ยนะครับ 6,000 7,000 โลสำหรับ ถนนฝุ่นก็ควรจะเปลี่ยนนะครับ ถ้าใช้ในเมืองก็อย่างของผมเนี่ยผมเปลี่ยนตอน 12,000 นะครับใช้ได้ชิวๆสบายนะครับ เปลี่ยนมาแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่ารถมันแรงขึ้นหรืออะไรนะครับสำหรับกรองเดิมนะมันก็เหมือนเดิมแหละใช้รถได้เหมือนเดิมนะครับเครื่องมันจะเดินเรียบขึ้นนะครับเพราะว่าอากาศมันเข้าไปดีกว่า ตอนที่กรองมันเป็นฝุ่นดำๆจับเยอะๆนะครับพอฝุ่นมันมาเกาะที่ผ้ากรองสีเขียวๆเนี่ยเยอะเนี่ยอากาศมันก็จะไม่โฟนะครับก็ เดี๋ยวเราก็มา ประกอบกับนะครับหลังจากเพื่อนๆทำความสะอาดเสร็จหมดแล้วใช่ไหมใช้ผ้าชุบน้ำนะครับบิดมันมาแล้วก็เช็ดจนแห้งแล้วใครที่ มีร้านซ่อมอยู่ใกล้ๆก็ไปขอเขาเป่าฝุ่นได้นะครับถือแผ่นเนี่ยไปแผ่นกรองนะครับ แล้วก็ไปให้เขาเป่าทั้งหน้าแล้วก็หลังเป่าไล่พวกเศษฝุ่นเศษอะไรออกนะครับ คือมันมีติดอยู่แหละนะครับหรือใครจะเคาะเคาะเคาะก็พอก็ได้ก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าถอดออกมาเช็ดมันบ้างเราคือพอเราถอดออกมาเราก็จะเห็นว่ามันดำไหมใช่ไหมครับพอมันดำสักครึ่งแผ่นเนี่ย เราก็ไปเปลี่ยนเถอะนะเพื่อดูแลรถเรานะครับ มันไม่ได้หนักหนาอะไรครับเงิน100-200กับการถนอมเครื่องยนต์บางคนแต่งรถที่เป็นหมื่นนะครับ แล้วก็มา แบบรู้สึกว่าเปลืองกับพวกอะไรพวกเนี้ยนะ มันไม่ได้เปลืองนะครับมันคุณแต่งรถได้อะ10,000 20,000ซื้อโช้คต้น 4,000 7,000นะครับไล่เม็ดไล่ชามครับน้ำมันเครื่องเนี่ยคุณใช้แค่80 บาท นะครับมันจะแบบ คือเราลองนึกถึงเราอะตัวเราเองอะนะครับเวลาเรา ทำงานเราเหนื่อยนะครับเราก็อยากจะกินนู่นกินนี่กินอะไรที่มันดีๆใช่ไหมครับแต่ทีเนี้ยรถอะมันไม่ได้มีปากพูดเหมือนเรามันไม่ได้มีความคิดมันไม่ได้บอกเราได้ว่าเฮ้ยกูอยาก ใช้น้ำมันเครื่องดีๆบ้างเว้ยเฮ้ยเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้กูหน่อยเว้ยน้ำมันเครื่องเก่าแล้วเว้ยอะไรแบบเนี้ยนะครับ เราก็ต้องดูแลมันนะครับ นึกถึงเราเวลาเราทำงานหนักเราก็ยังอยากจะได้อะไรเป็นรางวัลตอบแทนใช่ไหมครับรถก็เหมือนกันเราใช้เขานะครับเราก็ต้องดูแลเขานะครับ อะไรที่มันดีๆอ่ะก็หามาให้เขาบ้างนะครับ น้ำมันเครื่องน้ำมันเฟืองท้ายอะไรพวกเนี้ยนะครับ เราคือ มันมีจริงๆนะคนที่แบบแต่งรถแบบโอ้โหทุกอย่างดีหมดเลยน้ำมันเฟืองท้ายกระปุกละ30นะครับน้ำมันเครื่องกระปุกละ80นะครับ คือผมไม่ได้บอกว่ากระปุกละ80มันไม่ดีหรือว่ามันอะไรยังไงนะครับ คืออยากให้แบบคือจะพูดเนี่ย จะสื่อถึงว่า เราเนี่ยเรายังอยากได้ของดีๆเลยอยากกินของอร่อยอยากกินของดีนะครับรถก็เหมือนกันนะครับแค่ว่ารถมันไม่มีปากพูดรถมันสื่อถึงเราไม่ได้นะครับ มันจะสื่ออีกทีก็คือตอนมันไม่สบายแล้วตอนมันเสียนั่นแหละครับเราถึงจะมารู้อีกทีว่าเฮ้ยเราดูแลรถไม่ดีเลยเว้ยมันก็เลยเสียก็เลยไม่สบายก็เหมือนคนนี่เรานี่แหละครับ ก็อยากฝากไว้ประมาณนี้นะครับ สำหรับใครที่รักรถก็ ให้แบบ เขาเรียกว่าอะไร ให้ลองคิดถึงรถบ้างนะครับว่า ถ้ามันมีชีวิตอ่ะมันก็คงจะบอกเราเฮ้ยเอาโมตุนมาให้กูเปลี่ยนมั่ง จะเปลี่ยนแต่กระปุกละ80ให้กูอย่างเดียวเลยเหรออะไรแบบนี้นะครับเฮ้ยเอา Liqui Moly มาให้กูมั่งอะไรอย่างนี้นะครับ ก็หลังจากประกอบเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้นะครับก็ใช้ขี่ใช้งานได้ปกติแต่ผมเนี่ย เป็นแปลกอย่างหนึ่งคือหลังจากทำอะไรแล้วเนี่ยต้องมาสตาร์ทดูนะครับผมก็จะมาสตาร์ทดูหน่อยว่า ปกติดีไหมก็โอเคนะครับปกติดีนะครับ ก็อยากจะฝากบอก FC คนนั้นนะครับที่ทวงผมมานะครับประมาณ3รอบนะครับ ว่าให้ทำเรื่องกรองอากาศก็วันนี้ทำให้แล้วนะครับส่วนใครที่มีคำถามหรืออยากให้ผมทำคลิปอะไรเพิ่มนะครับ ก็ เมนไว้ใต้คอมเมนต์ได้นะครับเดี๋ยวจะมาตอบแล้วก็เดี๋ยวจะมาทำนะครับวันนี้ก็ ประมาณนี้นะครับเสร็จแล้วนะครับ ดูแลรถกันนะครับ ยังไงผมฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับถ้าชอบคลิปที่มีเนื้อหาสาระอะไรประมาณนี้นะครับกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเวลาผมลงคลิปใหม่ๆนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมกันทุกท่านนะครับตอนนี้ก็10,000 ซับแล้วครับ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ